2ครับท่านสทกิติมาอรัญเวชท่านที่3นางรุ่งรัตน์ศรีวิจารณ์ท่านที่4นางสาวกนกชนอรัญเพิ่มหัวหน้าทีมครับคุณนายพรทิพย์เจียมวิเศษแน่นอนนะครับหมู่ที่17ครับ ผู้ฝึกซ้อมครับนางจินดาอรัญเวชนางจุงทองศรีเสมอ นางอรุณีแก้วชาลีนี่คือนี่คนที่3นะครับ คุณนายของคุณยายหมู่ที่17ครับและหัวหน้าทีมนางนิสารัตน์จงมีศิลป์นี่คือท่านจะได้พบทั้งสองทีมถ้าพร้อมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เชิญครับเชิญครับ
แม่ขยับเข้ามาเห็นดูสื่อเสียนพ่อดี
ได้มาพบนางคือสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานมา สาว มาพี โอ้แหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญขอเป็นที่ไอขอฝากทางน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี ได้เห็นใจ จากบ้านนา มาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ผู้ปีกว่ายากจน คนบ่ มี ไอจะหาน้องไปขอแต่งกระดองแพงไอขอ จะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจึงรอวันนั้น หวังว่า ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสันต์มา ขอให้นาง ป่า สา มัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเป็นสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายจากบ้านนา มาหาน้องฟังฝากน้องความหา ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะพาทองไปขอแต่งกระดองแพงอายน้องจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องคงนอนนั้น ฝัน ว่า
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้ละฟังไทยถึงสาวฝากมาเพื่อหากยาว จดหมายละกินใจสาวลาวไม่หอดแต่เจ้าผู้เบาฟังไทย ไม้ว่าหลังคาทะลุไอพา สาวลา อิ่มใจ จากคืนนั้นละขึ้นฮอดพ่อบ้าน ได้แต่ฝันขึ้นฮอดบ่าวไทยจันเดยังอายสิลืมเจ้าบ่าว ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว เบิ่งลำคองฟันมองไหลลงยาวยาวย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาคุ้มใจ กันใจได้ละเมียเจ้ากับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮา ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว เบิ่งลำคองควันมองไหลลงยาวยาวย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาคุ้มใจ กันใจได้ละเมียเจ้ากับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮา
สะโพก มาเต้นงามแท้ นี่คือเขาเอิ้นมา ทำเป็นมวยกับเป็นศึกสายเลือด เนี่ยพี่น้องบ้านดอนหวายกับพี่น้องบ้านดอนสวรรค์ นะครับ ฟังนี่ผู้ใดอายุหลายก็มูยกมือขึ้น เอาผู้เดียว อายุหลายก็มูยกมือสิย่างไปหาผู้นั้นละ นี่แม่ อายุจักปี
72
ห่วย มันแมนหมอ72นั่นน่ะ ฮะ เป็นอสมพร้อมปาดโถอสม72ขวบ ไม่รุนแรงแก้ม ปาดโถที่แม่ซื้อยังกับแม่ ยังก่อน มีเยอัว ที่แม่อัว นางสาวอัวเป็นนางสาววะนี่ โอ้ จ้าจ้าตอนเก้าของเมื่อได้เดิน